ทุกคนบอกจะรีบร้องก็ร้องเถอะอย่าลีลาอย่าลีลา เดี๋ยวช่วยหลิวร้องเลยนะ เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็ จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย พอละเนาะ ขอบคุณค่ะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะแต่ว่ายังมีเพลงอีกขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทุกๆดอกไม้นะคะแล้วก็ทุกๆรอยยิ้มแล้วก็เสียงปรบมือที่มอบให้กับหลิวนะคะ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะดีใจมากๆเลย อย่าลืมฟังเพลงสบู่นะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเพลงนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนต้อง ฟังแล้วอยากเต้นอะอยากเต้น